คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่ายิ่งศึกษาธรรมะ ยิ่งพยายามปล่อยวาง ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองตื่นกว่าคนอื่น แต่ลึกๆแล้วชีวิตกลับทุกข์เท่าเดิม ความเจ็บปวดเดิมๆก็ยังอยู่ ความสัมพันธ์แย่ๆก็ยังแก้ไม่ได้ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่ว่า สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นการตื่นรู้ อาจเป็นแค่ความฝันที่สวยงามที่สุด ที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Hack ธรรมพอดแคสต์ครับ พื้นที่ที่เราจะแฮกจิตใจเพื่อออกจากเมทริกซ์ของตัวตนไปพร้อมๆกันกับผมก้องครับ
และมินค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นตอนแรก มินแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังตอนที่แล้วก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาลุยกันต่อจากคำถามสุดอันตรายที่เราทิ้งท้ายกันไว้ค่ะ
ใช่เลยครับมิ้น ในตอนที่แล้วเราได้เปิดแผนที่การเดินทาง สิบ วันของคอร์สวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวทางท่านอาจารย์โกเอนกา ตั้งแต่การเตรียมจิตไปจนถึงการเห็นร่างกายสลาย เป็นเพียงคลื่นพลังงาน แต่เราก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ว่า ประสบการณ์ที่ดูเหมือนหลุดพ้นขนาดนั้น มันคือการเห็นความจริง หรือเป็นแค่ภาพลวงตาทางจิตขั้นสูงสุด เป็นไปได้ไหมว่าเรากำลังใช้จิตวิญญาณ เป็นเกราะกำบัง เพื่อหลีกหนีปัญหาที่แท้จริงของชีวิต
ใช่ค่ะพี่ก้อง พอพี่ก้องพูดแบบนั้น มิ้นกลับมาคิดแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้จริง ๆ นะคะ ในยุคนี้ที่ใครๆก็พูดเรื่องการฮีลใจ การพัฒนาตัวเอง มันมีกับดักซ่อนอยู่เยอะมากเลยค่ะ
มันเป็นกับดักที่อันตรายและแนบเนียนที่สุดเลยครับมิ้น ในวงการจิตวิทยาและจิตวิญญาณร่วมสมัย เขาเรียกสิ่งนี้ว่า spiritual bypass ครับ
Spiritual bypass ทางลัดทางจิตวิญญาณเหรอคะ แปลตรงตัวเลย มันคืออะไรเหรอคะพี่ก้อง
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับมิ้น ธรรมะที่แท้จริง มันเปรียบเสมือนมีดผ่าตัดครับ มันอาจจะเจ็บปวดตอนที่ต้องกรีดลงไปเพื่อคว้านเอาเนื้อร้ายออก แต่มันคือการรักษาที่ต้นต่อเพื่อให้หายขาด แต่ spiritual bypass คือการใช้ธรรมะเป็นยาชาครับ เราฉีดยาชาเข้าไปเพื่อไม่ให้รู้สึกเจ็บ ไม่ต้องเผชิญหน้ากับบาดแผล เราสบายใจขึ้นชั่วคราว แต่เนื้อร้ายข้างในมันยังอยู่เหมือนเดิม แถมยังลุกลามไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ
โห ยาชากับมีดผ่าตัด เห็นภาพชัดมากเลยค่ะพี่ก้อง มันคือการใช้คำสอนสวยๆ อย่างช่างมันเถอะปล่อยวางสิ หรือทุกอย่างเป็นอนิจจัง มาเป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะไม่ต้องจัดการกับอารมณ์ หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ตรงหน้า ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการใช้แนวคิดทางจิตวิญญาณที่สูงส่ง เป็นเกราะป้องกันความรู้สึกเปราะบางของตัวเอง หนีจากความโกรธ หนีจากความเศร้า หนีจากความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว แทนที่จะลงไปคลุกคลีทำความเข้าใจกับมัน เรากลับลอยตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วบอกกับตัวเองและคนอื่นว่า ฉันอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้แล้ว ฉันปล่อยวางได้แล้ว
ฟังแล้วเหมือนจะดีเลยนะคะพี่ก้อง การอยู่เหนือปัญหาได้ แต่มิ้นเริ่มสงสัยแล้วค่ะ อ้าว แล้วการปล่อยวางจริง ๆ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในคำสอน กับการทำ spiritual bypass แบบนี้ มันต่างกันยังไงล่ะคะ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้ เวลาที่เราบอกตัวเองให้ปล่อยวาง เรากำลังใช้มีดผ่าตัด หรือเราแค่กำลังฉีดยาชาให้กับตัวเองกันแน่คะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับมิ้น เพราะเส้นแบ่งระหว่างสองสิ่งนี้มันบางมาก แต่ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ Spiritual Bypass หรือยาชาเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับอาการบางอย่าง ที่เราสามารถสังเกตได้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในตัวเองและคนรอบข้างเลยครับ
อาการเหมือนเป็นโรคเลยเหรอคะพี่ก้อง
<laughs> คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ แต่มันเป็นอาการทางพฤติกรรมและความคิด อาการแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดในยุคนี้เลยก็คือ การเสพติดความคิดบวก หรือ toxic positivity
Toxic Positivity ความคิดบวกที่เป็นพิษ คำนี้มิ้นเคยได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ มันคือการที่เราพยายามจะมองโลกในแง่ดีตลอดเวลาใช่ไหมคะ แล้วมันไม่ดีเหรอคะ
การมองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งที่ดีครับมิ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้มันเพื่อปฏิเสธ หรือกดทับความรู้สึกจริง ๆ ที่เกิดขึ้นข้างใน เมื่อนั้นแหละครับที่มันกลายเป็นพิษ เช่น เวลาที่เราโกรธมากๆ แต่กลับบอกตัวเองว่า ไม่ได้สิ เราเป็นคนปฏิบัติธรรม เราต้องมีเมตตา ห้ามโกรธ หรือเวลาที่เราเสียใจจนใจจะขาด แต่กลับฝืนยิ้มแล้วบอกว่า ไม่เป็นไร ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีเสมอ การทำแบบนี้เราไม่ได้กำลังแก้ปัญหาเลยครับ เราแค่กำลังเอาพรมสวยๆ ที่เขียนว่าคิดบวก ไปปิดทับกองขยะของอารมณ์เอาไว้
โห เหมือนการสร้างภาพให้ตัวเองดูเป็นคนดี เป็นคนจิตวิญญาณสูงส่ง ทั้งทั้งที่ข้างในกำลังพังทลาย มินนึกออกเลยค่ะ เหมือนบางทีเพื่อนอกหักมาใหม่ ๆ แล้วเราก็รีบปลอบไปว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็เจอคนใหม่ที่ดีกว่า ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้ว สิ่งที่เขาต้องการอาจจะแค่ คนที่นั่งร้องไห้เป็นเพื่อนเงียบๆก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือการใช้ยาชา แทนที่จะยอมรับว่า เออ ตอนนี้ฉันโกรธ หรือตอนนี้ฉันเสียใจจริง ๆ แล้วลงไปสำรวจความรู้สึกนั้นว่ามันมาจากไหน เรากลับเลือกที่จะหนีมันไปหาคอนเซปต์สวยๆว่า ฉันต้องเป็นคนดี หรือฉันต้องคิดบวก ซึ่งมันก็มาถึงอาการที่ สอง ที่เกี่ยวข้องกันมากเลยครับ คือการใช้ความไม่ยึดติดเป็นเกราะป้องกัน
อันนี้ก็น่าจะเจอบ่อยเหมือนกันนะคะพี่ก้อง
บ่อยมากครับ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ คือการเอาคำสอนที่ลึกซึ้งอย่างอนิจจัง หรือความไม่ยึดติด มาใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือหนีจากการสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง เพราะกลัวความเจ็บปวด พอมีปัญหากันแทนที่จะหันหน้าคุยกันดีๆ ก็บอกว่า เราไม่ควรยึดติดกันนะ หรือพอจะเลิกกัน ก็บอกว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว เราต้องยอมรับมัน โดยที่ไม่เคยได้เรียนรู้อะไรจากความสัมพันธ์นั้นเลย
อืมมิ้นนึกออกเลยค่ะพี่ก้อง เหมือนเพื่อนมิ้นคนหนึ่งเลยค่ะ เวลาเขามีปัญหากับแฟนทีไรนะ แทนที่เขาจะเคลียร์ใจกันตรงๆนะคะ เขาจะหนีไปนั่งสมาธิ แล้วกลับมาบอกแฟนว่า เราต้องปล่อยวางนะ เรื่องพวกนี้มันเป็นแค่สิ่งสมมุติ สุดท้ายปัญหามันก็ไม่เคยถูกแก้จริง ๆ เลยนะคะพี่ก้อง มันแค่ถูกซุกไว้ใต้พรม รอวันระเบิด
นั่นแหละครับ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของ spiritual bypass เลย เขาไม่ได้ปล่อยวางปัญหาจริง ๆ ครับ เขาแค่หลีกหนีการเผชิญหน้ากับปัญหา ซึ่งมันก็นำมาสู่อาการที่ สาม ที่น่าจะตรงกับผู้ฟังช่องเราหลายคนเลยครับ นั่นคือการติดกับดักความรู้ หรือ intellectual trap
กับดักความรู้ หมายถึงการอ่านหนังสือธรรมะเยอะๆ ฟังพอดแคสต์เยอะๆเหรอซะ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่ว่าการหาความรู้ไม่ดี ดีมากๆเลย แต่มันจะกลายเป็นกับดักทันที เมื่อเราใช้ความรู้นั้นเป็นสิ่งทดแทนการลงมือปฏิบัติจริง คือเราสามารถอธิบายเรื่องขันธ์ห้าได้เป็นฉากๆ อ้างอิงพระไตรปิฎกได้แม่นยำ โต้เถียงเรื่องปรัชญาได้เป็นวันๆ รู้สึกฉลาด รู้สึกเหนือกว่าคนอื่นที่ยังไม่ตื่น แต่ในชีวิตประจำวัน เรายังคงหัวร้อนกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ยังคงตัดสินคนอื่น ยังคงทุกข์กับเรื่องเดิมๆไม่เปลี่ยน
เหมือนกับว่า ธรรมะกลายเป็นแค่งานอดิเรกทางปัญญาไป เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่อัตตาของเราเอาไปใช้เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดี รู้สึกพิเศษกว่าคนอื่น โดยที่เนื้อแท้ข้างในไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ถูกต้องครับ ทั้ง สาม อาการนี้ เสพติดความคิดบวก ใช้ความไม่ยึดติดเป็นเกราะป้องกัน และติดกับดักความรู้ มันคืออาการคลาสสิกของคนไข้ที่กำลังฉีดยาชาที่ชื่อว่า spiritual bypass ให้กับตัวเองอยู่ครับ ซึ่งมันก็เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่าทำไมล่ะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นแค่ยาชา ไม่ใช่การรักษาที่แท้จริงทำไมทางลัดที่ดูเหมือนจะปลอมๆแบบเนี้ย มันถึงได้น่าดึงดูดใจคนในยุคนี้กันมากขนาดนั้นเลยล่ะครับพี่ก้อง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับมิ้น ทำไมเราถึงยอมฉีดยาชาให้ตัวเองทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ช่วยให้หายขาด คำตอบในทางจิตวิทยานั้นลึกซึ้งมากครับ เพราะโดยพื้นฐานแล้ว spiritual bypass คือกลไกการป้องกันตัวของอัตตา หรือ ego defense mechanism ที่แยบยลที่สุดรูปแบบหนึ่งเลยครับ
กลไกการป้องกันตัวของอัตตา เหมือนที่ เวลาเราทำอะไรผิดแล้วเราจะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง อะไรแบบนั้นเหรอคะพี่ก้อง
ใช่เลยครับ อัตตาหรือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมา มันมีหน้าที่หลักคือปกป้องตัวเองให้รู้สึกดี รู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ แล้วจะมีอะไรที่ทำให้อัตตารู้สึกดีไปกว่าการที่มันสามารถบอกตัวเองได้ว่า ฉันอยู่เหนือปัญหาเมืองสกลิม ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันตื่นรู้แล้วล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการสร้างตัวตนทางจิตวิญญาณขึ้นมาซ้อนอีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวตนใหม่นี้จะดูดีกว่า ฉลาดกว่า และสงบกว่าตัวตนเดิมๆของเรา
แน่นอนครับ ลองคิดดูสิครับ ระหว่างการยอมรับตรงๆว่า ฉันกำลังโกรธมาก และฉันไม่รู้จะจัดการกับมันยังไง กับการบอกตัวเองว่า ความโกรธเป็นแค่พลังงานอย่างหนึ่ง ฉันอยู่เหนือมันแล้ว แบบไหนที่ทำให้อัตตารู้สึกดีกว่ากัน
<laughs> แน่นอนว่าต้องเป็นแบบหลังสิคะ แบบแรกมันดูเปราะบาง ดูแพ้ แต่อย่างหลังมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นปรมาจารย์เลยค่ะพี่ก้อง มินนึกออกเลยเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนและมีปัญหาดราม่ากัน ถ้าเราเป็นคนเดียวที่นิ่งๆ แล้วพูดคำคมธรรมะออกมาได้ มันจะรู้สึกเหมือนเราคุมเกมได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เห็นไหมครับ มันเป็นความรู้สึกที่หอมหวานและน่าเสพติดมาก เพราะแก่นแท้ของมันคือการหลีกเลี่ยงความเปราะบางครับ การเผชิญหน้ากับขยะในใจตัวเองจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นปมในวัยเด็ก ความไม่มั่นคง ความกลัว มันเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดและเลอะเทอะมากครับ Spiritual Bypass มันมอบทางออกที่ดูสะอาดกว่า ดูสง่างามกว่า มันให้ความหวังว่าเราจะสามารถข้ามความเจ็บปวดไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงไปคลุกคลีกับมัน
มันคือการสัญญาจะพาเราไปสู่การบรรลุธรรมโดยที่ไม่ต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง ๆ แค่เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนคำพูดที่ใช้ แต่โครงสร้างข้างในยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ถูกต้องครับ มันคือการติดอยู่แค่ระดับเปลือก ซึ่งพอพี่ก้องอธิบายมาแบบนี้มิ้นก็ยิ่งเกิดคำถามที่สำคัญมากๆขึ้นมาเลยครับ มันทำให้มิ้นย้อนกลับไปสงสัยเรื่องคอร์สของท่านอาจารย์โกเอนกาที่เราคุยกันในตอนที่แล้ว
คือในคอร์สสิบวันนั้น ที่เรารู้สึกสงบมากๆ รู้สึกเหมือนหลุดพ้นจากโลกภายนอกไปเลย เราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าสภาวะที่เราเจอในนั้น มันไม่ใช่ spiritual bypass รูปแบบหนึ่งเหมือนกัน มันก็ดูคล้ายกับการหนีโลกแห่งความเป็นจริงที่วุ่นวายไปอยู่ในฟองสบู่ที่ปลอดภัยเป็นเวลา สิบ วัน แล้วสุดท้ายก็ต้องกลับออกมาเจอปัญหาเดิมๆอยู่ดี มันต่างกันยังไงคะ
นั่นคือจุดที่เฉียบคมที่สุดเลยครับมิ้น และเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่สับสนกัน บนเผินๆแล้วเนี่ย การปลีกตัวไป สิบ วัน มันดูเหมือนการหนีโลกที่สมบูรณ์แบบเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา hack ลงไปดูที่โปรโตคอลหรือวิธีการจริง ๆ เราจะพบว่ามันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ท่านอาจารย์โกเอนกาออกแบบไว้ ไม่ใช่ห้องหลบภัยครับ แต่มันคือสนามรบจำลองที่เข้มข้นที่สุดต่างหาก
สนามรบจำลอง หมายความว่ายังไงคะ
ลองนึกดูนะครับ กลไกของ spiritual bypass คืออะไร คือการหนีใช่ไหมครับ หนีจากความรู้สึกไม่สบาย หนีจากความเจ็บปวด พอมีความโกรธเกิดขึ้น เราก็รีบเอาคำว่าเมตตามาปิดทับ พอมีความเศร้าเราก็เอาคำว่าอนิจจังมาปลอบใจ เรากำลังวิ่งหนีออกจากสนามรบตลอดเวลา แต่โปรโตคอล สิบ วันของวิปัสสนา มันทำตรงกันข้ามเลยครับ มันบังคับให้เราเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งก็คือความรู้สึกไม่สบายในใจเราเอง แบบซึ่งซึ่งหน้าเลย
บังคับยังไงเหรอคะ
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เรารับศีลเลยครับ การนิ่งเงียบอย่างประเสริฐ หรือ noble silence ที่เราคุยกันตอนที่แล้ว มันไม่ใช่การหนีความวุ่นวายนะครับ แต่มันคือการปิดประตูหนีทุกบาน เราคุยกับใครก็ไม่ได้ อ่านหนังสือก็ไม่ได้ ฟังเพลงก็ไม่ได้ เราไม่มีเครื่องมือเบี่ยงเบนความสนใจอะไรเหลือเลย เมื่อไม่มีอะไรจากข้างนอกให้หนีไปหา เราก็เหลือทางเลือกเดียว คือต้องหันกลับมาเผชิญหน้ากับขยะ ที่มันฟุ้งขึ้นมาจากข้างในใจเราล้วนๆ
จริงด้วยค่ะ พอไม่มีอะไรให้ทำ เราก็จะเริ่มเห็นความคิดตัวเองชัดขึ้น ความกังวล ความฟุ้งซ่าน
และที่สำคัญที่สุด มันบังคับให้เราเผชิญหน้าผ่านเทคนิคการปฏิบัติโดยตรงเลยครับจำได้ไหมครับว่าเราต้องทำอะไร เราต้องสแกนร่างกาย แล้วเฝ้าสังเกต เวทนา ซึ่งก็คือความรู้สึกทางกายทุกรูปแบบ ท่านอาจารย์กวนก้าไม่ได้สอนให้เรานึกถึงสิ่งสวยงาม ไม่ได้ให้เราภาวนาคำศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้รู้สึกดี แต่ท่านสั่งให้เราจ้องมองความจริงที่ปรากฏบนร่างกายเรา ไม่ว่ามันจะเป็นความเจ็บปวดที่เหมือนกระดูกจะหัก ความคันที่เหมือนมีมดมาไต่ หรือความรู้สึกซู่ซ่าที่น่าพึงพอใจ ท่านสอนให้เราทำสิ่งเดียวคือ แค่ดูมันเฉยๆ
อืม มันคือการฝึกไม่หนี
มันคือการฝึกไม่หนีในระดับที่ลึกที่สุดครับ และจุดที่พิสูจน์เรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือ การนั่งอธิษฐานที่เราพูดถึงกัน การตั้งใจนั่งนิ่งๆหนึ่งชั่วโมงเต็มโดยไม่ขยับ มันคือการประกาศสงครามกับนิสัยเดิมของเราเลยครับ ในช่วงเวลานั้น ความเจ็บปวด ความเบื่อหน่าย ความกระสับกระส่าย ซึ่งก็คือทุกขเวทนาที่เราพยายามหนีมาทั้งชีวิต มันจะปรากฏตัวออกมาอย่างเต็มรูปแบบ และวิปัสสนาก็บอกกับเราว่า อย่าหนี แค่ดูมัน ดูความจริงของมัน
มันคือการฝึกไม่หนี มันคือการฝึกไม่หนีในระดับที่ลึกที่สุด และจุดที่พิสูจน์เรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือการนั่งอธิษฐานที่เราพูดถึงกัน
การตั้งใจนั่งนิ่งๆหนึ่งชั่วโมง โดยไม่ขยับเป็นการประกาศสงครามกับนิสัยเดิมของเราเลยค่ะ ในช่วงเวลานั้น ความเจ็บปวด ความเบื่อหน่าย ความกระสับกระส่าย คือทุกขเวทนาที่เราพยายามหนีมา ทั้งชีวิต มันจะปรากฏตัวออกมา แล้ววิปัสสนาก็บอกกับเราว่า อย่าหนี แค่ดู แค่ดูความจริงของมัน มิ้นเข้าใจแล้วค่ะพี่ก้อง spiritual bypass คือการพูดว่าปล่อยวางเพื่อจะได้ไม่ต้องรู้สึกเจ็บ แต่การปฏิบัติวิปัสสนา คือการรู้สึกเจ็บอย่างเต็มที่ แล้วสังเกตมันจนเราปล่อยวางมันได้เอง เพราะเห็นว่ามันไม่เที่ยง
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างการปล่อยวางจอมปลอม กับการปล่อยวางที่แท้จริง การปล่อยวางของ spiritual bypass มันเกิดจากความคิด เป็นการใช้คอนเซปต์ทางปัญญาเพื่อกดทับปัญหา แต่การปล่อยวางในวิปัสสนา มันเกิดจากปัญญาที่มาจากการเห็นด้วยประสบการณ์ตรง เราปล่อยวางได้ไม่ใช่เพราะเราพยายามจะปล่อย แต่เพราะเราเห็นซ้ำๆจนจิตมันเข้าใจเองว่า ไม่มีอะไรให้ยึดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะทุกอย่างมันก็แค่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป นี่คือการชำระล้าง ไม่ใช่การกดทับครับ
โห พอแยกแบบนี้แล้วชัดเจนมากเลยค่ะพี่ก้อง มันคือคนละเรื่องกันเลยจริง ๆ แสดงว่าบทพิสูจน์ที่แท้จริงว่าเรากำลังตื่นจริงหรือแค่ฝันหวานอยู่ มันไม่ได้วัดกันที่เรารู้สึกสงบแค่ไหนบนเบาะสมาธิ แต่มันต้องวัดกันในสนามรบของชีวิตจริงใช่ไหมคะ ว่าเวลาเราเจอเรื่องแย่ๆ เราหนีมันด้วยยาชา หรือเราเผชิญหน้ากับมันด้วยมีดผ่าตัดที่เราถูกฝึกมาแล้ว แล้วผลลัพธ์ของสองวิธีนี้ ในชีวิตประจำวันมันต่างกันยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับน้องมิ้น และนั่นคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงเลย สนามทดสอบที่แท้จริงของนักปฏิบัติ ไม่ได้อยู่บนเบาะสมาธิที่เงียบสงบหรอกครับ แต่อยู่กลางสี่แยกไฟแดงตอนชั่วโมงเร่งด่วน อยู่ในห้องประชุมที่โดนเจ้านายตำหนิ หรืออยู่ในบทสนทนาที่กำลังจะทะเลาะกับคนรักของเรา ที่เหล่านั้นต่างหากคือห้องผ่าตัดของจริง
แล้วผลลัพธ์ของสองวิธีนี้ในสนามรบจริง มันต่างกันยังไงคะ คนที่ใช้ยาชากับคนที่ใช้มีดผ่าตัด เวลาเจอรถปาดหน้า พวกเขาจะแสดงออกต่างกันยังไงคะพี่ก้อง
เห็นภาพเลยครับ คนที่ใช้ยาชาหรือทำ spiritual bypass เนี่ย พอโดนรถปาดหน้าปุ๊บ ปฏิกิริยาแรกที่เกิดขึ้นข้างใน อาจจะไม่ต่างกันเลย คือมีความโกรธ ความหงุดหงิดพุ่งขึ้นมา แต่สิ่งที่ต่างคือวิธีจัดการครับ เขาอาจจะรีบกดมันไว้ แล้วบอกตัวเองว่า เราต้องปล่อยวางสิ โกรธไปก็เท่านั้น แต่ลึกๆแล้วในใจยังตัดสินคนขับรถคันนั้นไปแล้วว่า นิสัยไม่ดีเลย ไม่มีมารยาท ความสงบของเขาจึงเป็นความสงบที่เปราะบางมากครับ
มันคือการฝืนยิ้มทั้งๆที่ในใจยังเดือดอยู่ และพลังงานส่วนใหญ่จะถูกใช้ไปกับการรักษาภาพของคนที่ไม่โกรธ
เหมือนใส่หน้ากากของความสงบไว้ แต่ข้างในยังเป็นคนเดิม แล้วคนที่ใช้มีดผ่าตัดล่ะคะ คนที่ตื่นรู้จริง ๆ เขาไม่โกรธเลยหรอคะ
เขายังโกรธได้ครับ นี่คือจุดที่คนเข้าใจผิดเยอะมาก การตื่นรู้ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นหินที่ไม่มีความรู้สึก แต่การฝึกฝนวิปัสสนา มันทำให้เรามีปฏิกิริยาตอบโต้น้อยลง และที่สำคัญคือ รู้ทันอารมณ์ของตัวเองได้เร็วขึ้นมาก พอโดนรถปาดหน้า ความโกรธอาจจะยังพุ่งขึ้นมาเหมือนเดิม แต่เพราะเขาคุ้นเคยกับการเฝ้าดูเวทนาที่ไม่สบายบนร่างกายตัวเองมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เขาก็จะเห็นทันทีว่า อ๋อ ความรู้สึกร้อนวุบวาบมาแล้ว ความรู้สึกตึงที่หัวไหล่มาแล้ว
เขาเห็นมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางร่างกาย แทนที่จะเข้าไปเป็นผู้โกรธ
ถูกต้องครับ เขาเห็นมันเป็นแค่กลุ่มก้อนของความรู้สึกที่ไม่เที่ยง และเพราะเขาเห็นมัน เขาก็เลยไม่เติมเชื้อให้มันด้วยเรื่องราวในหัว เขาจะไม่คิดต่อว่า ไอ้บ้านี่ขับรถยังไง เขาก็เห็นความรู้สึกร้อนๆนั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วมันก็ค่อยๆ ดับไปเอง เร็วกว่าคนทั่วไปมากๆ จากที่เคยอาจจะหัวเสียไปทั้งวัน อาจจะเหลือแค่ไม่กี่นาที หรือไม่กี่วินาทีด้วยซ้ำ
เข้าใจแล้วค่ะ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดคือ คนที่ทำ spiritual bypass จะพยายามหนีความโกรธ แต่คนที่ปฏิบัติจริงจะเห็นความโกรธ แล้วปล่อยให้มันสลายไปเองตามธรรมชาติของมัน
และผลลัพธ์ในระยะยาวมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับมิ้น คนที่ทำ spiritual bypass บ่อยๆ ความสงบของเขาจะเปราะบางมาก และมักจะกลายเป็นคนที่ตัดสินคนอื่นมากขึ้น เขามักจะมองว่าคนอื่นที่ยังโกรธ ยังทุกข์ คือคนที่ยังไม่ตื่น หรือปฏิบัติไม่ถึง อัตตาทางจิตวิญญาณของเขาจะพองโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ในทางตรงกันข้าม คนที่ปฏิบัติจริงจัง เมื่อเห็นคนอื่นโกรธ เขาจะเข้าใจและมีเมตตามากขึ้นครับ เพราะเขาเห็นว่า อ๋อ เขากำลังทุกข์ทรมานจากไฟที่เผาอยู่ในใจเขาเอง เหมือนกับที่ตัวเขาเองก็เคยเป็นมาก่อน
โอเคค่ะ มินว่ามินได้ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเปรียบเทียบแบบที่พี่ก้องว่าไว้ตอนแรก spiritual bypass ก็คือ การที่เราเรียนรู้ทฤษฎีการใช้ยาชา เราแค่รู้ว่าจะต้องพูดคำว่าปล่อยวางตอนไหน เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น แต่การปฏิบัติวิปัสสนาที่ถูกต้องตามแนวทางของท่านอาจารย์โกเอนกา คือการเข้าโรงเรียนแพทย์เพื่อเรียนรู้วิธีใช้มีดผ่าตัดจริง ๆ แม้ตอนฝึกมันจะเจ็บ แม้ตอนลงมือผ่าตัดมันจะน่ากลัว แต่มันคือหนทางเดียว ที่จะรักษาโรคให้หายขาดจากรากมันได้จริง ๆ
สรุปได้ยอดเยี่ยมเลยครับมิ้น มันคือความแตกต่างระหว่างการหลอกตัวเองให้สบายใจ กับการปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาเผชิญความจริง
ซึ่งทั้งสองทางนี้มันอาจจะเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน คือความต้องการที่จะพ้นทุกข์ แต่เส้นทางและปลายทางนั้นมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงคะที่ก้อง ว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง มีหลักอะไรให้เราคอยตรวจสอบตัวเองไหมคะ ว่าเรากำลังใช้มีดผ่าตัด ไม่ใช่เผลอหยิบยาชามาใช้โดยไม่รู้ตัว
แน่นอนครับน้องมิ้น และนั่นคือประเด็นที่จะตัดสินทุกอย่างเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่า เรากำลังเดินถูกทาง มีหลักการง่ายๆ ที่เหมือนเป็นกระดาษลิตมัส ให้เราใช้ตรวจสอบตัวเองได้เสมอเลยครับ หลักการนั้นก็คือ คุณกำลังเคลื่อนที่เข้าหาความรู้สึกที่ไม่สบาย หรือคุณกำลังเคลื่อนที่หนีมัน
เคลื่อนเข้าหา หรือเคลื่อนหนี
ใช่ครับ เวลาที่ความโกรธ ความเศร้า หรือความเจ็บปวดปรากฏขึ้น สังเกตปฏิกิริยาแรกของตัวเองครับ เรากำลังพยายามหาเหตุผลสวยๆ มากลบมันไหม เรากำลังรีบไปทำสมาธิเพื่อให้มันหายไปเร็วๆไหม ถ้าใช่ นั่นคือการเคลื่อนที่หนีครับ แต่ถ้าปฏิกิริยาของเราคือการหยุดนิ่ง หันกลับมามองความรู้สึกนั้นตรงๆ ยอมรับว่า เออ ตอนนี้ฉันโกรธ แล้วลองสังเกตดูว่าความร้อนๆในอกมันเป็นยังไง นั่นคือการเคลื่อนที่เข้าหาครับ นั่นคือการใช้มีดผ่าตัด
มันคือการเปลี่ยนจากความพยายามที่จะกำจัดความรู้สึก มาเป็นการทำความรู้จักกับมัน
ถูกต้องครับ เพราะหัวใจของคำว่าวิปัสสนานั้น แปลตรงตัวเลยว่า การเห็นแจ้ง เห็นตามความเป็นจริง ไม่ได้แปลว่า การทำให้รู้สึกดี หรือการทำให้สงบนะครับ เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติ ไม่ใช่ความสงบสุขนะครับมิ้น แต่คือความจริง ส่วนความสงบสุขที่แท้จริงนั้น มันเป็นเพียงผลพลอยได้ ที่จะเกิดขึ้นเองเมื่อเรายอมรับความจริงได้ในที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งตามหา
โอ้โห ประโยคนี้ทรงพลังมากเลยค่ะพี่ก้อง เป้าหมายไม่ใช่ความสงบ แต่คือความจริง มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย มันทำให้เห็นว่าทำไม spiritual bypass ถึงเป็นกับดัก เพราะมันคือการวิ่งตามหาความสงบจอมปลอม โดยไม่ยอมผ่านด้านของความจริงที่เจ็บปวดก่อน
และนั่นก็คือทั้งหมดของตอนนี้นะครับ การตระหนักว่า spiritual bypass นั้นเป็นกับดักที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เป้าหมายของการพูดคุยกันในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อที่เราจะไปตัดสินใคร หรือแม้แต่ตัดสินตัวเอง แต่เพื่อที่เราจะรู้ทันครับ รู้ทันว่าเมื่อไหร่ที่เรากำลังเผลอหยิบยาชาขึ้นมาใช้แทนมีดผ่าตัด และกล้าที่จะวางมันลง แล้วหันกลับมาเผชิญหน้ากับบาดแผลของเราอย่างซื่อสัตย์ครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วสำหรับคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่า ตัวเองกำลังทำ spiritual bypass บ้างไหม หรือมีวิธีตรวจสอบตัวเองอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ การเรียนรู้จากประสบการณ์ของกันและกันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับใครที่รู้สึกว่าเนื้อหาของ Hack ธรรมะ มันช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางเจาะลึกธรรมะแบบนี้ต่อไป ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราผ่านการสมัครสมาชิกได้นะคะ ทุกๆ การสนับสนุนเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้เราจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมก้องและ Hack ธรรมะพอดแคสต์ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนจะจากกัน ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่จะเป็นประตูบานต่อไปในการเดินทางของเราครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า การปฏิบัติที่ถูกต้อง คือการเผชิญหน้ากับความจริง แต่ความจริงที่ลึกที่สุดที่วิปัสสนาชี้ไป คืออนัตตา หรือการไม่มีตัวตนที่แท้จริง แล้วถ้าเราตัวตนของเราไม่มีอยู่จริง แล้วใครกันแน่ที่กำลังปฏิบัติอยู่ ใครคือผู้สังเกตที่เฝ้าดูความรู้สึกเหล่านั้น คำถามนี้จะพาเราไปสู่แก่นที่ลึกที่สุดของการหลุดพ้นจากเมทริกซ์ ติดตามคำตอบกันได้ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ